ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณเพจผู้แปล และสามารถเข้าไปกดติดตามได้ที่เพจนะครับ และสามารถ donate ผู้แปลผ่าน True Wallet ผมจะทิ้งลิงก์เพจผู้แปลไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าหากดูจบแล้วชอบใจช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ซุนเสี่ยวหลูคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันในโรงเรียนทหารเหมือนกับเจ้าอ้วน อีกทั้งเธอยังเป็นหัวหน้าชั้นเรียนของเรามาตลอดอีก4 ปี หลังจากเรียนจบ เธอได้เลื่อนตำแหน่งอย่างรวดเร็วในสงครามต่างดาว เพราะความสามารถที่โดดเด่นของเธอ ถือได้ว่าเป็นหนึ่งในกัปตันเรือรบอวกาศที่อายุน้อยที่สุดในกองทัพ ในช่วง 2-3 ปีแรก ฉันและเจ้าอ้วนเป็นแค่ทหารระดับล่าง ก่อนที่พวกเราจะได้รับความสนใจจากเธอ แต่เป็นที่น่าเสียดายที่กองเรืออวกาศของสหพันธ์โลกเกือบถูกกำจัดในสมรภูมิ ในตอนสุดท้ายซุนเสี่ยวหลูเลือกที่จะสู้จนตัวตายไปพร้อมกับเรือรบของเธอ พวกนายกำลังจะทำอะไรกัน ที่ฉันพูดก่อนหน้านี้ถูกต้องหรือเปล่า ดูสิ แค่ผู้หญิงคนเดียวก็ยังจีบไม่ติด ทำให้ฉันอับอายซะจริง หัวหน้าพูดได้ถูกต้อง แต่แค่นี้ผมก็อับอายจะแย่อยู่แล้ว ใช่แล้วหัวหน้า วันนี้เขาถูกคนหัวเราะเยาะมาตลอดทางเลย ผมคิดว่าเขาคงไต่ตองได้ถึงความผิดพลาดของตัวเองแล้วล่ะ ให้ฉัน1 เดือนสิ อาหารมื้อใหญ่3 มื้อ ช่วยซักถุงเท้าให้อีก1 สัปดาห์ หยุดหยุดก่อนเลย ความสบายนี่มันอะไรกัน พวกนายสองคนมาที่นี่เพราะเรื่องนี้งั้นเหรอ เดิมทีฉันก็ตั้งใจจะมาปลอบใจนาย แต่จู่ๆก็รู้สึกว่ามันไม่จำเป็น เมื่อมาเห็นใบหน้ายิ้มแย้มแสนมีความสุขของนาย นายก็ดูไม่ได้เสียใจอะไรมากนี่ ใช่หรือเปล่า หัวหน้า คุณมีบัตร ATM กี่ใบ ผมจะช่วยคุณดูแลเอง ในชีวิตก่อน ฉันเสียใจมาก และคำสารภาพของฉันก็ทำให้เกิดปัญหากับตัวเอง และอีกฝ่ายตามมาเช่นกัน เมื่อเทียบกับโจจือเฉินแล้ว ความหดหู่ของฉันไร้สาระมากจริงๆ แต่ความรู้สึกนั้นก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยม รสชาติดีมาก มีเพียงคนที่มีประสบการณ์ในสงครามเท่านั้น ที่จะรู้ว่าการได้กินอาหารแบบนี้มันดีมากขนาดไหน ไม่ต้องกังวลว่าเผ่าต่างดาวจะมาโจมตีเมื่อไหร่ แค่มีเสบียงเพียงพอก็ถือว่าดีเท่าไหร่แล้ว แต่ในช่วงหลังๆ คุณภาพอาหารแย่ลงเรื่อยๆ หากเทียบกับอาหารในยุคที่สงบสุขแบบนี้ มันแย่กว่ามากจริงๆ อร่อย ฉันไม่มีบัตร ATM มีเพียงกองถุงเท้าและชั้นในที่ใช้แล้วเท่านั้น แต่ฉันให้นายได้นะ นั่นมันน่าขยะแขยงเกินไป พวกนายจะขึ้นปี 3 กันแล้ว อย่ามัวแต่สนใจแต่เรื่องสาวๆ สนใจคะแนนสอบ EM ของพวกนายด้วย ถ้าไม่อยากเสียใจที่ไม่ได้ใบรับรองการสำเร็จการศึกษา พวกนายต้องทำคะแนนให้ได้อย่างน้อย 500 คะแนน ไม่ว่าจะเรียนจบแบบการเรียนดีเยี่ยมหรือธรรมดาก็มานั่งกินข้าวด้วยกันก็ได้นี่นาอันที่จริงผมค่อนข้างอิจฉาพี่เฟิงนะ เพราะไม่ว่าคะแนนจะออกมาเป็นยังไงก็ถือได้ว่าทำตามวิถีลูกผู้ชายแล้ว นายช่วยลืมเรื่องนี้ไปทีได้ไหม นายนี่มันเหมือนหมูตายที่ไม่กลัวน้ำร้อนใบรับรองการเรียนจบเป็นจุดเริ่มต้นของพวกนายสำหรับการเข้ากองทัพ หากจุดเริ่มต้นดีระยะก็จะสั้นกว่าเล็กน้อยทำงาน10 ครั้ง100 ครั้งก็ใช่ว่าจะได้รับมัน ฮ่าฮ่าเราไม่ใช่หัวหน้านี่พวกเราสองคนเรียกได้ว่าไร้ประโยชน์มากดังนั้นผมคงต้องพึ่งพาคุณแล้วล่ะหัวหน้า ฉันเลือกกองทัพอินทรีเหล็กไว้แล้วตราบใดที่พวกนายสอบผ่านชีวิตที่เหลืออยู่ฉันจะดูแลเองยิ่งเรือรบของฉันมันก็ไม่ขาดแคลนเสบียงอาหาร หาอินทรีเหล็กหัวหน้าบอกผมทีว่าคุณพูดเล่นทีมนั้นต้องใช้คะแนน EM ถึง 1,200 คะแนนจบแล้วนี่หัวหน้าคุณต้องการให้เราสองคนไปเป็นคนล้างห้องน้ำหรือไง เฮ้คะแนน EM ของพวกนายตอนนี้มีเท่าไหร่เกิน700หรือเปล่า ฉันต้องเรียนอย่างหนักถึงจะมีวันนี้ได้ฉันมีข้อสอบระดับ A 2-3 ข้อให้พวกนายลองทำดูก็ได้นะ ทำให้ได้800คะแนนถึงจะมีคุณสมบัติในระดับพื้นฐานอย่างน้อยมันก็เป็นหน้าเป็นตากับใบจบของพวกนายได้ต่อไปหากอยากจะสมัครเข้ากองทหารที่ต้องการก็สามารถเข้าได้แน่นอน ว้าววันนี้อากาศดีจัง หัวหน้าคุณพูดถูกผมจะพยายามเต็มที่เพื่อเข้าร่วมกองทัพ ดีมากถือว่ายังมีทัศนคติที่ดีแล้วนายล่ะเจ้าอ้วน และในระดับพื้นฐานมันต้องใช้เวลานานแค่ไหน มากกว่า1 เดือนเอ๊ะ ฉันจำได้ว่าเมื่อกี้จานของเขายังเต็มไปด้วยอาหารแถมยังเป็นอาหารเซตใหญ่ที่สุดอีกด้วย มีขนมปังโฮลวีต5 ชิ้นคุยกันไปไม่กี่นาทีเขาก็กินจนหมดจานแล้ว อ๋อ ฉันจะไปเอาเพิ่มอีกจานนะ การฝึกต้องการอาหารเพื่อเสริมพลังจำนวนมากการกินอย่างเดียวไม่พอแน่นอนแถมยังต้องเผื่อท้องเตรียมไว้สำหรับมื้อถัดไปด้วย อร่อยแถมยังสบายสุดๆยุคที่ไม่มีสงครามนี่มันยอดเยี่ยมจริงๆอะไรมองฉันทำไมพวกนายสองคนไม่กินกันงั้นเหรอ แค่เห็นนายกินฉันก็อิ่มแล้วนายกินได้มากขนาดไหนกัน กินเหมือนกินอย่างกับหมู พี่เฟิงเปลี่ยนอารมณ์ให้เป็นความอยากอาหารสินะแต่นี่มันมากเกินไปแล้วความรักในโลกนี้คืออะไรทำไมพี่เฟิงถึงได้เปลี่ยนไปมากขนาดนี้ เดี๋ยวก่อนพี่เฟิงผมอยากจะทำให้พี่มีความสุขนะผู้หญิงไม่ช้าก็เร็วเดี๋ยวก็มีเข้ามาใหม่ มัวแต่พูดเรื่องคะแนนฉันลืมไปเลยว่านายต้องการกำลังใจตอนนี้ EM สำคัญที่สุดเป็นสิ่งที่ลูกผู้ชายต้องเข้มแข็ง เฮ้ยเข้าใจผิดกันไปหมดแล้ว ความรักจะทำให้ความอยากอาหารเพิ่มขึ้นได้ยังไง แต่ฉันก็อธิบายให้พวกเขาเข้าใจไม่ได้จริงๆ คงต้องใช้เรื่องนี้เป็นข้ออ้างในการเปลี่ยนแปลง หอพักหญิง มหาวิทยาลัยหลงตู เยี่ยม ในที่สุดก็เสร็จสักที เสี่ยวหลู เธอกำลังทำอะไรอยู่น่ะ อ๋อ รายงานเกี่ยวกับการเดินเรือสมุทรน่ะ มาเรียนด้วยกันสิ จากนี้ฉันจะไปเป็นกัปตันเรือ ฉันจะปกป้องเธอเอง ไม่ละ ฉันไม่อยากเดินในเส้นทางที่ยากลำบาก หลักสูตรการสำรวจเหมาะกับฉันมากกว่า บางทีในอนาคตฉันอาจจะช่วยเธอก็ได้นะ งั้นเหรอ งั้นก็ดีเลย ฉันต้องการความรู้มากมายจากหลักสูตรของเธอ ไม่รู้ว่าโม่เฟินกับเจ้าอ้วนจะเลือกเรียนหลักสูตรอะไร ปีนี้คงต้องดูแลพวกเขาให้ดีกว่าเดิมหน่อย หอพักชาย มหาวิทยาลัยหลงตู อะไรนะ โลจิสติก นายเลือกแต่วิชาที่ท่องจำทั้งหมดเลยงั้นเหรอ มันได้เรียนรู้อะไรบ้างฮะ เรียนจบเหมือนกันน่า แถมปลอดภัยกว่าด้วย แต่งานอดิเรกของนายไม่เหมือนกับธิดาในใจของนายนะ ยิงปืน ทางเลือกของนายคือหลักสูตรยิงปืน สาวน้อยจักรวาล ปืนคู่ลูลู ฉันจะพูดอีกครั้ง เราจะเข้าร่วมใน EM พวกเราอ่ะจำเป็นต้องเรียนรู้อะไรที่เป็นเชิงปฏิบัติบ้าง พี่เฝิงไม่ต้องกังวลเรื่องวิชาพวกนี้หรอก เรามีเวลาแค่1 เดือนในการทำคะแนนให้ถึง800คะแนนนะ ผมทำไม่ได้หรอก ยังไม่ถูกจับได้ใช่ไหม ไม่หรอก เห็นอยู่ว่าฉันปกปิดมันได้อย่างดี ไม่รู้ล่ะ หากตอนสมัคร ถ้าเกิดนายได้น้อยกว่า800คะแนน ฉันจะเอาลูลูของนายไปยิงเป้าซะ เลือกเอาเองละกัน พี่เกลียดอะไรลูลูของผมหรือเปล่า แม้ว่าพี่จะอกหักรักคุดก็ไม่ ดูเหมือนว่าที่พี่เฟิงจะช้ำใจหนักมาก เขาเคยดูถูกพวก EM เอาไว้ แต่ตอนนี้กลับ ไร้มนุษยธรรม พวกไม่ยอมทิ้งความรัก โธ่ ความรักก็เหมือนหนังสือที่เข้าใจยาก ไม่สู้มารักลูลูของฉันดีกว่า เส้นตายสำหรับการสมัคร EM มีเวลาไม่เกิน1 เดือน แต่นั่นก็เพียงพอแล้ว พลังทางพันธุกรรมมีอยู่ในร่างกายของทุกคนอยู่แล้ว วิธีการควบคุมที่ถูกต้องเป็นกุญแจที่สำคัญในการปลดล็อกพลังทางพันธุกรรม ฉันอาจเป็นหนึ่งในคนที่ยอดเยี่ยมที่สุดในยุคสมัยนี้ ไม่ใช่เรื่องยากอะไรที่จะยกระดับร่างกายให้ไปอยู่ในจุดที่สูงสุด แม้ว่าเกินขอบเขตของชีวิตที่แล้วก็ตามที 5 วันต่อมา สนามกีฬาวิทยาลัยหลงตู่ ดูเหมือนว่าโม่เฟินจะยังโอเคอยู่นะ รู้สึกเหมือนเขาจะกลับมาเป็นตัวเองได้อีกครั้ง ผมว่าน่าเวทนามากกว่า นี่มันอาการของคนอกหัก ฝึกกล้าม ฝึกวิ่ง ฝึกการควบคุม เขาฝึกแบบนี้มาหลายวันติดต่อแล้ว เขาจมอยู่กับการที่ตื่นมาฝึก กิน แล้วก็นอน ความรักกำลังจะฆ่าพี่เฟินเมื่อก่อนเขาไม่ได้เป็นแบบนี้ นี่เป็นวิธีระบายของเขา เอามานี่ นายจะมัวแต่มองอยู่เฉยๆไม่ได้นะ มันฝรั่งทอดของผม ลงไปฝึกกับพี่เฟิงของนายซะ ไปเร็ว เอ๋อะไรกัน อยากให้ฉันมีคะแนนเกิน700น่ะ ไหนจะการฝึกอีก บ่นพึมพำทำอะไรอยู่ตรงนั้น ลงไปสนามซะ เริ่มจากฝึก เร็ว ละรับทราบ ผมจะไปเดี๋ยวนี้ละ พี่เฟิง รอผมด้วย ทำไมนายมาอยู่ที่นี่ ถ้าฉันวิ่งชนะนาย ฉันจะไปขายโปสเตอร์เทพธิดาทิ้งซะไม่นะ พี่เฟิง เห็นพวกเขาพยายามกันแบบนี้ รู้สึกดีไปอีกแบบ ในช่วงเย็นที่ห้องฝึกซ้อมมหาวิทยาลัยหลงตู่ ในตอนนี้เจ้าอ้วนอ่อนแอเกินไป แค่วิ่ง10รอบสนามก็หมดสภาพแล้ว เพราะผมไม่ไหวแล้ว ผมแทบจะคลานกลับห้องได้ คืนนี้ผมยังอยากเห็นหน้าสาวอยู่นะ แน่นอนว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการฝึกควบคุมพลังทางพันธุกรรม คือตอนอายุประมาณ 20 ปี พลังของมนุษย์แข็งแกร่งมาก ยิ่งทางพันธุกรรมเป็นสิ่งที่น่าทึ่ง หากได้รับการกระตุ้นที่เหมาะสมใน 5 วันนี้ ฉันรู้สึกว่าตัวเองเริ่มฟื้นตัว ฉันอดใจรอการฝึกไม่ไหวแล้ว คะแนน EM 800 คะแนนเป็นสิ่งที่จำเป็น ตอนนี้ฉันมีแค่ 300 กว่า แม้ว่าคะแนนจะไม่ได้แสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพในการรบ แต่สังคมนี้ยังต้องใช้มันเพื่อรับรองความสามารถ ฉันพลาดที่คราวก่อนไม่มีความตั้งใจ แต่ครั้งนี้ไม่เป็นแบบนั้นแน่ ได้เวลาไปที่อาคาร EM เพื่อฝึกการต่อสู้ที่แท้จริง อาคารฝึกอบรม EM วิทยาลัยหลงตู่ การฝึกอบรมขั้นสูงของ EM กำลังจะเริ่มขึ้น นักเรียนที่จะเข้าร่วมโปรดไปรวมตัวพื้นที่ A ผู้ที่มีคะแนน EM ต่ำกว่า 500 จะได้รับการฝึกขั้นพื้นฐาน คืนนี้มีผลงานดีๆรออยู่แน่ กรุณาลงทะเบียนระบบ EM กับเทียนซุน ขอบคุณสำหรับความร่วมมือ ลงทะเบียนเสร็จแล้ว นักเรียนโม่เฟิง คะแนนของคุณต่ำกว่าค่าเฉลี่ยมากเกินไป โปรดตั้งใจให้มากขึ้น คืนนี้ฉันจะทำให้เกินค่าเฉลี่ย คอยดูเถอะ รุ่นพี่ ปล่อยฉันนะ โจจือเฉิน ทำไม เธอถึงมาอยู่ที่นี่ได้ อย่าเมินกันแบบนี้สิ รุ่นน้องจือเฉิน รุ่นพี่วิลเลียมลี กรุณาปล่อยฉันด้วยค่ะ โลกแคบจริงๆ โม่เฟิง วิลเลียมลี ถ้าจำไม่ผิดดูเหมือนจะเป็นเพื่อนร่วมรุ่นที่มีคะแนน EM อยู่ใน 5 อันดับแรก อีกทั้งพ่อของเขายังเป็นสมาชิกรัฐสภาที่ครอบครัวมีทรัพย์สินมากมายมหาศาล เรียกได้ว่ามีครบ สูง หล่อ รวย ฉันไม่ควรมาอยู่ตรงนี้ หืม รุ่นพี่วิลเลียม ฉันชอบโม่เฟิงจริงๆนะคะ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ ฉันไม่อยากให้แฟนของฉันเข้าใจผิด คนงี่เง่าอย่างนี้น่ะเหรอที่เป็นแฟนของเธอ ล้อเล่นกันหรือไง จือเฉิน ผมรู้เรื่องของคุณกับโม่เฟิน คุณไม่จำเป็นต้องใช้เขามาเป็นเกราะกำบัง เรื่องตลกที่เขาทำไว้วันก่อน ใครๆเขาก็รู้กันทั่ว รุ่นพี่ คุณเข้าใจผิดแล้ว ฉันไม่ได้ปฏิเสธคำสารภาพของเขา ฉันแค่ไม่ชอบวิธีการสารภาพของเขาเท่านั้น มีอย่างที่ไหนสารภาพรักแต่ไม่มีดอกไม้ แถมยังไม่พอมาถอดเสื้ออีก เธอหน้าแดงงั้นเหรอ ทำไมไม่เคยเห็นมาก่อน จู่ๆรู้สึกว่าชีวิตนี้มีค่าขึ้นมา นี่มันเกิดอะไรขึ้น รุ่นพี่วิลเลียม แม้ว่าเธอจะเป็นสาวสวย แต่คุณอย่าหมกมุ่นอยู่กับเธอ ไม่งั้นท่าทางสุภาพของคุณจะดูสูญเปล่านะ อย่างที่บอกว่าจื่อเฉินเป็นแฟนของผม แม้ว่าคุณจะไม่ต้องการ แต่การมาบังคับผู้หญิงแบบนี้เป็นสิ่งที่ควรทำแล้วงั้นเหรอ ไม่คิดเลยว่าเขาจะพูดดีแบบนี้ก็ได้ น่าทึ่งมากพี่ชาย เก่งมากโมเฟิน โต้กลับเจ้าขี้โกงนั่นเลย มีสายตาจับจ้องมากเกินไป ให้ตายเถอะ ฉันจะจำเรื่องที่นายทำไว้ โมอีเฟิน จื่อเฉิน ฉันหวังว่าคุณจะเลือกได้ถูกนะ มื้อเย็นจบแล้วงั้นเหรอ วันนี้อากาศดีจัง เก็บเสื่อกลับบ้าน นี่ปล่อยได้แล้ว ลืมตัว ขอโทษ ทำไมสาวอัจฉริยะอย่างโม่เสี่ยวฉิงถึงได้มีพี่ชายแบบนี้ออกมาได้นะ หอมมาก ผิวดีจัง กลิ่นหอมของเธอ ไม่ กลิ่นอย่าพึ่งสิ หน้าแดงนี่มันฟินสุดๆ ฉันไม่เคยได้อยู่ใกล้เธอมากขนาดนี้มาก่อน ขอบคุณสำหรับเรื่องเมื่อกี้ ฉันหวังว่าคุณ ผมยินดีมาก ไม่จำเป็นต้องขอบคุณ ถึงแม้จะเป็นโล่กำบัง แต่อย่างน้อย ผมก็ได้ใกล้ชิดกับเทพธิดาในระยะประชิด ยินดีมาก โอกาสหน้าสามารถเรียกใช้ผมใหม่ได้นะ ผมมีเรื่องที่ต้องไปทำ ไปก่อนนะ แค่นี้งั้นเหรอ กลับเป็นเรื่องหลัก คืนนี้ต้องดูการประเมินเชิงปริมาณของพลังที่ฉันได้จากการต่อสู้ในระบบ EM ในช่วงสงครามไม่มีระบบ EM ผลลัพธ์แบบไหนที่จะส่งผลใน EM คืนนี้ฉันจะได้รับคำตอบ เพื่อเปลี่ยนอนาคต โอกาสที่ดีที่สุดตอนนี้คือการประเมินของ EM EM 207 ฉันกลับมาแล้ว มาดูกันก่อนว่าโครงการอันไหนเหมาะสมกับฉันบ้าง ท้าดวลเหรอ หากฉันไปสู้กับเพื่อนร่วมชั้น ตอนนี้คิดว่าคงไม่เหมาะสมเท่าไหร่ หรือจะอันนี้ดีกว่า ฉันจำได้ว่าอันนี้เรียกว่าการฝึกขั้นพื้นฐาน เรียกได้ว่าไร้มนุษยธรรม เพราะการทดสอบความสามารถของทหารหนึ่งคน หรือกลุ่ม โดยจำลองสภาพแวดล้อมสงครามที่โหดร้ายในรูปแบบต่างๆ นี่ไม่ใช่สำหรับโรงเรียนเตรียมทหารแล้ว ชีวิตก่อนฉันเบื่อหน่ายกับโครงการนี้มาก แต่สำหรับตอนนี้มันค่อนข้างที่จะท้าทาย เลือกมันก็แล้วกัน ยินดีต้อนรับโม่เฝิง วิทยาลัยหลงตู่ รหัสนักศึกษา TT9752 เนื่องจากคุณไม่ได้เข้าระบบมาเป็นเวลา1 เดือน จึงถูกหัก 10 คะแนน ฉันแนะนำให้คุณตั้งใจฝึกซ้อมอย่างจริงจัง เฮ้ย ผู้นำในอนาคตที่สง่างามในสงคราม ตอนนี้อยู่ในสถาบันทหาร เฮ้ย ช่างโง่เปล่าซะจริง การเริ่มต้นของห้องควบคุม สนามรบจำลองเสร็จสมบูรณ์แล้ว เชิญเตรียมความพร้อมเพื่อเข้าร่วม ยืนยันการสวมอุปกรณ์ควบคุม EM สนามรบจำลอง EM พร้อมเชื่อมต่อแล้ว เตรียมตัวให้พร้อม คุณพร้อมไหม เอาล่ะ ฉันพร้อมแล้ว เริ่มเข้าสู่การฝึกอบรม อัตราความเจ็บปวดเปลี่ยนเป็น 100% สงครามจะเริ่มต้นแล้ว การเตรียมการเสร็จสมบูรณ์ คุณกำลังจะเข้าสู่สนามรบดาวอังคาร กรุณาเตรียมตัวให้พร้อม ดอกไม้ไฟในสนามรบบนดาวอังคาร ระบบกำลังโหลดข้อมูล หอพักชาย คณะสื่อสารมวลชน วิทยาลัยหลงตู การบ้านเด็กปีหนึ่ง รีบมา เร่งมือเข้า การตัดต่อของนายช่วยฉันได้มากเลย เนื้อหาของเดือนนี้กว้างเกินไป นี่มันยากเกินไปแล้ว ยังเหลือการบ้านอะไรอีกนะ แผนกวารสาร วิทยาลัยหลงตู่ ปัวหลัว จะสัมภาษณ์สาวสวยอีกก็ไม่ได้ วิดีโอตลกก็ไม่น่าสนใจ การสอบ EM ใกล้เข้ามาแล้ว ทุกคนก็ต่างฝึกซ้อมกันอย่างหนัก สิ่งที่น่าสนใจก็หายาก นั่งดูบันทึก EM มา1 ชั่วโมง ก็ยังไม่เจออะไรดีๆ น่าเบื่อจริง การฝึก EM ที่ได้รับความนิยมก็ถูกคนอื่นเอาไปทำหมดแล้ว ฉันต้องหาสิ่งที่ไม่ค่อยเป็นที่นิยมมากนัก นี่ สนามรบดาวอังคาร ดอกไม้ไฟ การทดสอบนี้เรียกได้ว่าเอาตัวเองไปเผา ไม่ใช่ว่าระบบนี้ไม่มีใครฝึกกันแล้วเหรอ สหพันธ์ดวงจันทร์ การฝึกนี้ได้รับการพัฒนาโดยใช้ดาวอังคารมาเป็นสนามรบ เนื่องจากที่นั่นมีสภาพแวดล้อมและสิ่งรบกวนรุนแรงมาก มีเพียงปรมาจารย์ชั้นยอดเท่านั้นที่เต็มใจอยากจะลอง แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาเหล่านั้นก็ล้มเลิกกันไป หรือเพื่อนคนนี้จะลองเสี่ยงดู ไร้เดียงสาเกินไปที่เลือกนี่เพราะอยากได้คะแนนเพิ่ม ถ้าถูกทำร้ายจนดูไม่ได้ขึ้นมา ความรู้สึก 100% ว่าไงนะ ถึงแม้จะเด็กใหม่ แต่ก็ไม่มีใครงี่เง่าแบบนี้ มันเป็นเรื่องยากที่จะทนต่อความเจ็บปวดในการทดสอบได้ เขาเลือกให้รู้สึกถึงความเจ็บปวด 100% เขาต้องการทำร้ายตัวเองหรือไง ไม่มีกลิ่นเลือด แต่ว่าก้อนหิน ลมนี่กลิ่นแบบนี้ ความรกร้างและความโหดร้ายพวกนี้ นี่คือสนามรบบนดาวอังคารที่ฉันคุ้นเคยดี สนามรบเป็นช่องหุบเขาผู้ทดสอบต้องหลบหนีการโจมตีของพวกปืนใหญ่และวิ่งไปให้ถึงจุดหมาย ก่อนการทดสอบจะเริ่มขึ้นจะมีการสาธิตให้ดูอย่างรวดเร็ว1 นาทีเป็นวิธีการปิดล้อมและตำแหน่งของเมืองใต้ดิน เป็นการทดสอบความจำของผู้ทดสอบยกเว้นพวกนักรบทางพันธุกรรมที่มีความสามารถในการวิวัฒนาการหน่วยความจำ การจะจดจำในช่วงเวลาสั้นๆได้นั้นทำได้แค่ในฝันแล้ว ความยากของการฝึกนี้เกี่ยวข้องกับความเจ็บปวดถ้าความเจ็บปวด 100% หมายถึงความยาก 100% เขาน่าจะฝึกได้1 วิ 2 วิไม่สิมากสุดฉันได้3 วิ นอกจากนี้ยังเป็นการดีที่จะสร้างคลิปตลกท่าทางที่ดูเหมือนกับว่าตัวเองเป็นปรมาจารย์ เอาละ แม้ว่าร่างกายของฉันจะยังตามไม่ทันแต่ตราบใดที่สามารถกระโดดไปยังจุดอับของปืนได้มันก็จะง่าย บ้าน่า เขาเดินไปได้100 เมตรโดยที่ไม่ตายเนี่ยนะถ้าความยากที่ 70% เขาอาจจะผ่านไปได้แล้ว ดูการเคลื่อนที่และการหลบหลีกไปรอบๆนั่นแม้แต่ปืนใหญ่ที่แข็งแกร่งมากเป็นพิเศษก็ถูกเขาเตะออกไปเขาเป็นปีศาจหรือไงกัน ชิช้าเกินไป มาถึงครึ่งทางแล้วเห็นอยู่ว่าเขาเป็นคนธรรมดาแต่กลับมีจิตสังหารในการต่อสู้เหมือนกับกองกำลังหลายพันนาย หมดแล้วเหรอ เฮ้ระวัง ไม่นี่เป็นการฝึกที่คนทั่วไปสามารถผ่านได้งั้นเหรอ นี่มันสัตว์ประหลาดชนิดไหนกันถึงกระโดดแบบนั้นได้ แย่แล้วแรงกระโดดของเขาลดลงเพราะกระสุนพวกนั้นเขาข้ามไปไม่ได้แน่10 เมตรสุดท้ายได้เวลาเคลียร์ด่านสุดท้ายแล้ว ด่านนี้การใช้ความเร็วไม่มีประโยชน์ความเร็วของมนุษย์มีแต่จะทำให้ถูกยิงเป็นรูพรุนเท่านั้น เอ๋ ต้องอาศัยการตัดสินใจและเดินหน้าให้ถูกจุดเท่านั้นถึงจะสามารถผ่านไปได้ ฉันอาจกำลังฝันอยู่ พระเจ้า ไม่ใช่ว่านี่คือสนามรบบนดาวอังคารที่มีความยากระดับ100งั้นเหรอ หมอนี่เป็นใครกัน เขาเป็นใคร ฉากสุดท้ายนั่นเหมือนกับว่ากำลังถูกความตายจ้องมองมา เขาเป็นใครกันแน่นะ อยากรู้ชะมัด ไม่รู้แล้ว ฉันไม่สนแล้ว บันทึก ต้องบันทึกไว้ เทพเจ้าแบบนี้ ไม่สิ ไม่ใช่เทพเจ้า แต่เป็นปีศาจ ตั้งแต่ต้นจนจบ มีออร่าแห่งการฆาตกรรมอย่างไร้ขอบเขต และออร่าแห่งการสังหารที่ไม่ได้มาจากสนามรบ แต่มาจากคนคนนี้